การจ้องแสงอาทิตย์อ่อนๆ นอกจากจะช่วยบำรุงสายตาแล้ว ดอกกระถินและดอกตูมยังช่วยบำรุงตับและไตบำรุงกระดูก แก้เกล็ดกระดี่ขึ้นตา และอีกหลายอย่างมาฟังกันเลย เห็นดอกกระถินแล้วน่ากินมาก ดอกกระถินอุดมไปด้วยวิตามินเอ หากินได้ง่ายตามรั้วตามริมทาง ปลอดสารพิษ กินวันละ 10 เม็ด แก้ตาแห้ง แก้วุ้นในตาเสื่อม อีกทั้งยังช่วยให้ตาใสปิ๊งปิ๊งไม่แฉะ และไม่มีขี้ตาเกอะกัง ยังช่วยลดตาฝ้าฟาง ตาเบลอและตาแห้งได้ กินกับน้ำพริก กินกับป่น กินกับส้มตำปลาร้า กินกับขนมจีนน้ำยา เข้ากันมากไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเลย ยอดใบและฝักอ่อน มีฟอสฟอรัสสูง ช่วยบำรุงกระดูกและลดน้ำตาลในเลือดได้ เม็ดกระถินเป็นยาถ่ายพยาธิตัวกลม ช่วยลดการเกิดนิ่วในกระเพาะอาหาร เห็นยอดอ่อนๆแล้วน่ากินมาก ข้อที่ 3 ฝักอ่อนช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยเจริญอาหาร กินข้าวไม่ได้ร้องเลย ข้อที่ 4 ช่วยแก้ท้องร่วง แก้กระหายน้ำ และยังช่วยให้นอนหลับได้ดียิ่งขึ้น เม็ดกระถินแก่ช่วยขับลม และยังช่วยขับระดูขาวของสตรีได้ กินแต่พอเหมาะนะคะทุกคน ฝักอ่อนยอดอ่อนของกระถิน ช่วยแก้ร้อนในกระหายน้ำ ข้อที่ 7 ฝักกระถินเป็นยาลดฝาดสมานแผลได้ มีประโยชน์มากมายขนาดนี้ ต้องไปหาเก็บมากินแล้ว เก็บข้างทางปลอดสารพิษไม่ต้องเสียตังค์นะคะทุกคน ไปทางไหนก็เจอตลอดเลย ยิ่งหน้าฝนยิ่งพบมากแล้วก็แตกดีมากเลย อันนี้เป็นความเชื่อความรู้เพิ่มเติมนะคะทุกคน ในตำราพรหมชาติฉบับหลวงกล่าวว่า กระถินเป็นไม้มงคล ควรปลูกไว้ในทิศตะวันออกเฉียงใต้ ปลูกร่วมกับต้นสารพีจะช่วยป้องกันเสนียดจันไรต่างๆได้ ก็ดีเหมือนกันนะคะทุกคนมีประโยชน์มากมายเลย มาถึงข้อที่ 8 กันแล้ว ยอดและใบ มีเบต้าแคโรทีนอยู่มาก ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และยังช่วยยับยั้งการเกิดโรคมะเร็ง ข้อที่ 9 ใบและเม็ดกระถิน ช่วยแก้ความดันโลหิตสูง ข้อที่ 10 กระถินมีธาตุเหล็กสูง ช่วยบำรุงเลือดและป้องกันโลหิตจาง ข้อที่ 11 กระถินผักพื้นบ้านธรรมดา มีวิตามิน B1 ช่วยกระตุ้นระบบประสาท และยังช่วยบำรุงสมองได้อีกด้วย ข้อที่ 12 เม็ดตูมของกระถิน ช่วยลดตาผ้ามัว ลดตาแห้ง ตาเบลอ ขี้ตาแฉะ วุ้นในตาเสื่อม ให้ลดลงได้ ข้อที่ 13 กระถิน ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และลดปริมาณน้ำตาลกลูโคส แถมยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกายให้ดียิ่งขึ้น เด็ดมากสุดยอดเลย ต้องหามากินด่วนๆแล้ว เพื่อนๆคิดว่ากินกระถินกับอะไรดี ส้มตำปลาร้าหรือกินกับหอยนางรม กินแก้มกับขนมจีนน้ำยา คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ข้อควรระวังในการกินกระถินมีดังนี้ กระถินมีสารลิวซินิน กินในปริมาณที่มากจะทำให้เป็นหมันและขนร่วงได้ และนี่ก็คือเรื่องราวอันเป็นประโยชน์ที่นำมาเล่าสู่กันฟัง ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดสาระดีๆในครั้งต่อไป